สวัสดีครับมวลหมู่สมาชิกเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับสมรภูมิหุ้นร้อนนะครับวันนี้น่าติดตามทีเดียวนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนแรงในหุ้นสื่อตัวหนึ่งนะครับ ในประเด็นที่ว่า NMG กับบทเรียนของผู้ถือหุ้นแบบเบี้ยหัวแตกเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันประเด็นนี้นะครับประเด็นเรื่องของเบื้องหน้าเบื้องหลังอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าในมุมของหุ้นเรานะครับก็อยากจะให้นักลงทุนมาทำความรู้จักกันนิดหนึ่งนะครับว่ากรณีของผู้ถือหุ้นแบบเบี้ยหัวแตกเนี่ยมีผลเสียอย่างไรนะครับยกตัวอย่างอย่างที่เกริ่นนำนะครับว่าหุ้นที่ตอนนี้กำลังถูกสังคมถูกนักลงทุนแล้วก็ถูกในมวลหมู่ของสื่อด้วยกันเองนะครับพูดถึงอยู่ เป็นอย่างยิ่งเลยก็คือหุ้นของบริษัท Nation Multimedia Group จำกัดมหาชนหรือว่า NMG นั่นเองครับก็เรียกว่าหุ้นตัวนี้ช่วงที่ผ่านมาร้อนแรงหวือหวานะครับแล้วก็มีผู้ที่มาเกี่ยวข้องเยอะนะครับสาเหตุสำคัญที่มีการพูดถึงเยอะก็เนื่องจากว่าอันดับแรกนะครับเกิดจากกรณีของบริษัท Solution Corner จำกัดมหาชนว่า SLC เนี่ยนะครับเข้าไปซื้อหุ้น Nation เนี่ยนะครับต่อจากกลุ่มธนชาติเดิมนะครับทำให้ถือหุ้นอยู่ประมาณ 12% กว่าๆนะครับนี่ก็จะไม่รวมถึง กลุ่มของ SLC ซึ่งเป็นลักษณะของรายอื่นๆด้วยนะครับรวมกันแล้วก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับปรากฏการณ์ตรงนี้แหละครับก็น่าจับตาเหลือเกินนะครับว่าพอกลุ่ม SLC เข้าไปถือหุ้นปุ๊บนะครับทำให้กลุ่มของคนเนชั่นนะครับบางกลุ่มนะครับออกมาค่อนข้างจะต่อต้านอย่างเรียกว่าร้อนแรงทีเดียวนะครับไม่รับผู้ถือหุ้นก็คือ SLC นี้นะครับก็อ้างเหตุเรื่องของทุนสาบานมั่ง ทุนที่ไม่ชอบด้วยนะครับแล้วก็เป็นสื่อด้วยกันด้วยหลากหลายมิตินะครับที่จะต่อต้านกลุ่มทุนกลุ่มนี้เข้าไปนะครับแต่ว่าเรื่องรายละเอียดของการต่อต้านอย่างไรเบื้องหน้าเบื้องหลังไรเราคงไม่พูดในหน้าที่นี้นะครับแต่เราพูดในมุมของหุ้นตัวนี้นะครับเพราะว่าคงจำกันได้นะครับว่าในช่วงปี 2014 เหตุการณ์แบบนี้นะครับเกิดขึ้นมาแล้วนะครับกับหุ้นตัวหนึ่งก็คือ Tourism Thai Agency จำกัดมหาชนว่า TTA นั่นเองครับเมื่อปี 2554 เป็นอย่างนี้ครับสัดส่วนของผู้ถือหุ้นของ TTA ก็คล้ายๆกับ Nation คือไม่มีเจ้าภาพชัดเจนในตอนนั้นนะครับก็เลยทำให้ตอนนั้นถ้าเท้าความไปถึง TTA นิดหนึ่งนะครับตอนนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีชื่อของ B นะครับเตชะบนเตชะ ของกลุ่ม B นะครับแล้วก็มีของวิจิตรสุวินิตนะครับแล้วก็มีคุณวีระนะครับ3คนนี้เข้าไปพูดคุยกับ CEO ของ TTA นะครับตอนนั้นก็คือหม่อมหลวงจันจุธานะครับตอนนั้นเป็น CEO อยู่เข้าไปคุยแล้วก็บอกว่าเขามีหุ้นอยู่ 30% นะครับแล้วก็จะมีการปรับโครงสร้างใหม่นะครับจะปลดจันจุธานะฮะหม่อมจันจุธาออกจาก CEO ตอนนั้นก็เป็นเรื่องนะครับตอนนั้นก็ออกมาหม่อมหลวงจันจุธาก็ออกมาพลิกเกมสู้เหมือนกันนะครับว่า จริงๆแล้วผู้ถือหุ้นกลุ่มนี้ 30% จริงหรือเปล่านะครับตอนนั้นก็มีการออกมาดูรายชื่อผู้ถือหุ้นเลยสุดท้ายนะครับปรากฏว่ากลุ่มของคุณปีเตชะวลกับคุณวิจิตรสุวินิตปรากฏว่าถือหุ้นไม่ถึง 30% อย่างที่ว่านะครับก็กลายเป็นเรื่องที่ เรียกว่าต้อง กลุ่มนี้ก็ต้องถอยห่างออกไปนะครับสุดท้ายแล้วก็ปรากฏว่ากลุ่มนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่หลังจากนั้นมาเลยครับกลายเป็นว่ากลุ่มที่เข้ามาสวมรอยทีหลังก็คือเข้ามาเสียบทีหลังก็คือกลุ่มมหากิจสิรินะครับนำโดยเฉลิมชัยมหากิจสิริหรือว่าหนุ่มกึ้งนะครับที่เป็นข่าวเป็นข่าวกับเจนนี่ตอนนี้แหละครับก็เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และล่าสุดก็มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของผู้บริหารไปเรียบร้อยแล้วนะครับหม่อมจันจุฑาก็ถูก ปลดออกนะครับก็สรุป ทำให้เฉลิมชัยมหากิจสิรินะครับขึ้นเป็น CEO แทนตอนนี้ก็ถือว่า บทเรียนตอนนั้นคล้ายๆกันนี่แหละครับก็คือบทเรียนของ TTA คือเป็นผู้ถือหุ้นแบบเบี้ยหัวแตกนะครับตอนนั้นก็คือกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมจริงๆหม่อมจันจุฑาก็เป็น CEO แต่ว่าถือหุ้นไม่ถึง 10% นะครับเพราะฉะนั้นมองย้อนมาถึงเนชั่นก็คล้ายๆกันนะครับตอนนี้ CEO เป็นผู้บริหารระดับสูงหรือว่าเป็นอาจจะเป็น สัญลักษณ์ของเนชั่นก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับจริงๆแล้วที่ผ่านมาคุณสุทธิชัยหยุ่นกุมอำนาจในตัวของเนชั่นเช่นเดียวกับหม่อมจันจุฑาที่กุมอำนาจใน TTA ในสมัยนั้นนะครับแต่ว่าปรากฏว่าสัดส่วนของผู้ถือหุ้นจริงๆแล้วเนี่ยครับ หม่อม คุณสุทธิชัยขอโทษทีนะคุณสุทธิชัยเองถือหุ้นไม่ถึง 10% ถึงแม้ว่าล่าสุดอาจจะเข้าไปซื้อแล้วถือหุ้นอยู่ประมาณ 10% เศษๆก็ตามครับแต่บ่งบอกชัดเจนว่าที่ผ่านมาเนชั่นไม่มีผู้ถือหุ้นแบบเป็นเจ้าภาพชัดเจนนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่มีกลุ่มจึงรุ่งเรืองกิจนะครับคุณสมพรเข้ามาถือหุ้นอยู่ 24% นะครับแต่ปรากฏว่าเอาไปเอามานะครับ กลุ่มของทางคุณสมพรขายออกหมดเลยนะครับสาเหตุก็หลายๆสาเหตุนะครับมีคนเมาส์ว่าอาจจะมีปัญหากับทางกลุ่มผู้บริหารก็คือกลุ่มคุณสุทธิชัยนั่นเองก็เลยทำให้เขาต้องขายออกไปนะครับอันนั้นก็ทำให้หลังจากนั้นมากลายเป็นเบี้ยหัวแตกแล้วแน่นอนแหละครับกลุ่มที่ล่าสุดก็คือ SLC นะครับเข้ามาถือหุ้นแล้วก็ตอนนี้ก็แน่นอนแหละครับว่าเกี่ยวโยงไปกับชื่อของคนคนหนึ่งก็คือ ฉายบุญนาคนะครับแต่ว่าที่กล่าวอ้างกันนะครับว่าทางสุทธิชัยก็บอกว่ากลุ่มนี้ไม่ชอบนะครับกลุ่มนี้ ไม่เขาเรียกว่า ไม่สะอาดพอที่จะถือหุ้นเนชั่นอะไรก็ว่าไปตอนนี้ก็มีการต่อต้านกันนะครับทำให้เกิดสงครามตัวนี้ก็คือสงครามแย่งชิงสัดส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับล่าสุดทางกลุ่มเนชั่นก็บอกว่าถือหุ้นเกิน 30% นะครับกลุ่มทางSLC กับฉายบุญนาคก็บอกว่าถือเกิน 30% อันนี้ ข้อสรุปชัดเจนใครถือมากน้อยเท่าไหร่ผมว่าเดี๋ยวปิดบัญชีก็คงจะรู้แหละครับว่าใครถือมากกว่าใครนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่ากรณีของเนชั่นนะครับผู้ถือหุ้นรายย่อยเองก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีความขยับมากขึ้นนะครับเอ๊ะตั้งคำถามกับทางผู้บริหารเองเหมือนกันนะครับเอ๊ะตกลงเอาไงกันแน่ตกลงคุณจะบริหารหรือคุณจะเล่นหุ้นนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับมีการโยนหุ้นกันระหว่าง คุณเสริมศิลป์แล้วก็คุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับซึ่งล่าสุดก็คุณเสริมศิลป์ก็ถูกแต่งตั้งขึ้นเป็น CEO แทนคุณสุทธิชัยไปแล้วก็เรียกว่า2คนนี้จับมือกันเพื่อต่อสู้กับกลุ่มทุนที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใหม่ก็คือกลุ่ม SLC นั่นเองนะครับแต่ว่า เหตุการณ์จะลงเอยอย่างไรอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับว่าจะจบอย่างไรจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของการบริหารจัดการ มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับแต่ว่าสิ่งที่เรามาพูดกันนี้ก็คือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งนะครับของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่บอกว่า ผู้ถือหุ้นแบบเบี้ยหัวแตกเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับอันตรายนะครับเพราะว่าณวันหนึ่งก็กลายเป็นว่าผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามาแล้วทำให้กลุ่มเดิมนะครับซึ่งอาจจะเป็นของการบริหารจัดการอยู่นะครับ ครองในแง่ของรูปแบบของการบริหารอยู่แต่ว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับแต่ก็ทำตัวเหมือนเสมือนเป็นเจ้าของเช่นเดียวกับที่ผ่านมาก็คือ TTA ก็คล้ายๆเดียวกันนะครับหม่อมจันจุฑาก็เสมือนเป็นเจ้าของเป็นสัญลักษณ์ของ TTA มาหลายเป็นช่วงทศวรรษเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายเองนะครับ กลุ่มที่เรียกว่าเข้ามาต้องการเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ก็เข้าไปซื้อหุ้นได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สมรภูมิหุ้นร้อนก็อยากจะมาพูดคุยกับนักลงทุนนะครับว่าบทเรียนของเนชั่นครั้งนี้นะครับก็คือบทเรียนของการถือหุ้นหรือว่าสัดส่วนผู้ถือหุ้นที่แบบที่เรียกว่าเบี้ยหัวแตกเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับส่วนปัจจัยพื้นฐานจริงๆของเนชั่นก็ต้องบอกว่าเนชั่นนะครับมีบริษัทลูก2บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตัวย่อก็คือ NBC กับตัว NINE นะครับหรือว่า NINE นั่นเองนะครับก็ต้องมาดูว่าปีที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับในแง่ของผลประกอบการเนื่องจากว่ามีต้นทุนเยอะนะครับเพราะว่า ลงมารุกในทีวีดิจิตอลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนมีต้นทุนสูงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าดูณปัจจุบันนะครับสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนชอบแบบเก็งกำไรในหุ้นเนชั่นหรือว่า NMG ก็ต้องบอกว่าระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ ยังเป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่ม2กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับว่าจะจบลงอย่างไรนะครับแล้วก็ที่แน่ๆนะครับ ในเรื่องของ พื้นฐานนะครับก็ต้องดูไปด้วยนะครับสำหรับนักลงทุนที่ติดตามเรื่องของเนชั่นนะครับก็ต้องบอกว่า น่าสนใจแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับสุดท้ายแล้ว ทุนสามัญที่ถูกกล่าวอ้างกันนะครับจากคนเนชั่นว่าเข้ามาผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ถ้ามองณตอนนี้นะครับในมองในมุมของสมรภูมิหุ้นร้อนนะครับก็ต้องบอกว่า ลักษณะ การลงเอยนะครับมีโอกาสที่จะลงเอยเฉกเช่นเดียวกับ TTA นั่นก็หมายถึงว่าแน่นอนแล้วครับว่าถ้าตัว SLC และกลุ่มของฉายถือหุ้นใหญ่จริงนะครับตามที่เป็นข่าวออกมานะครับแน่นอนครับการปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้บริหารน่าจะเกิดขึ้นในระยะเวลาไม่ไกลมากนักนะครับถึงแม้ว่าณตอนนี้ก็คือว่าอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในแง่ของการบริหารจัดการระดับสูงครับซึ่งคงจะฟัดเหวี่ยงกันน่าดูนะครับสำหรับกลุ่มของคุณสุทธิชัยหยุ่นและก็คนเนชั่นบางคนนะครับที่ครองอำนาจอยู่ตอนนี้ก็ไม่อยากจะหลุดไปนะครับก็เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ที่ TTA เคยเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายแล้ว TTA อย่างที่บอกนะครับหม่อมจันจุฑาก็ต้องถูกปลดออกไปนะครับแล้วก็คนที่แทนที่ก็คือผู้ถือหุ้นใหญ่ที่แท้จริงก็คือกลุ่มมหากิจสิรินำโดยเฉลิมชัยมหากิจสิรินั่นเองนะครับแต่ว่าเนชั่นนี้อาจจะอ่อนไหวมากกว่านั่นก็เนื่องจากว่าเป็นหุ้นสื่อนะครับสังคมจับตาดูเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ง่ายเหมือน TTA นะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้สูงเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าการต่อสู้เกมต่อสู้นี้นะครับใครจะพลาดพลั้งนะครับหลายคนบอกว่างานนี้ใครแพ้ก็ต้องออกจากวงการไปเลยอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันแล้วก็จะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ร้อนๆนะครับที่สมรภูมิหุ้นร้อนมาพูดคุยกันนะครับยกตัวอย่างนี้ให้เห็นนะครับว่านี่คือบทเรียนของการถือหุ้นแบบเขาเรียกว่าเบี้ยหัวแตกนั่นเองเราตอกย้ำนะครับว่าเบี้ยหัวแตกเป็นอย่างไรนะครับก็ถึงบอกว่าตรงนี้แหละครับเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เนชั่นเป็นเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นบทเรียนตรงนี้นะครับที่จะมาพูดคุยกันแต่ส่วนที่ว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นเป็นใครเป็นอย่างไรนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไงนี้อันนี้เดี๋ยวสังคมก็จะรู้เองในอนาคตนะครับเราไม่อาจจะบอกได้ชัดเจนในขณะนั้นเนื่องจากว่ายังไม่มีการปิดสมุดบัญชีนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สมรภูมิหุ้นร้อนมาพูดคุยกันนะครับสำหรับมวลหมู่สมาชิกเพื่อนๆนะครับนักลงทุนนะครับที่เป็นสมาชิกของเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับถ้ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังเกิดขึ้นอีกกับเนชั่นเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับวันนี้ไปครับสวัสดีครับ